ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้เรามาดูเป็นเหรียญพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ สวยงามมากนะครับกระไหลทองสวยจริงๆนะองค์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเพื่อนๆแกะดูกันเลย เขาก็บันทึกว่าจะสร้างถวายโดยนะครับผู้ว่าการรถไฟนะผู้ว่าการประปานครหลวงนะครับ กุมภาพันธ์นะครับปีซี่ซี่เลยนะครับก็ลึกพอสมควรนะครับ อืมก็ร่วมยี่สิบปีเพื่อนๆอ่านี่ครับแต่ว่าเห็นไหมพระที่ไม่ได้เอาเอาไป ผ่านการใช้นะครับหรือว่า อ่าไม่ได้เปิดกล้องออกมา เอาไปโดนอากาศอะไรพวกนี้ก็จะมีความสมบูรณ์ที่มากสุดๆนะก็คือแบบสมบูรณ์ที่สุดแล้วแหละแบบนี้คือไม่มีการแกะออกมาเลยดูจากท่าแล้วเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยผิวคือวีดมากนะครับวีดมาก ไม่เปิดเลยไม่เปิดเลยแบบนี้นะครับ คือถ้าเราเก็บพระที่อยู่ในสภาพแบบนี้ได้นะเพื่อนๆโหสุดยอดมากกล้องเดิมๆพระเดิมๆไม่มีการ built-in ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แบบนี้เพื่อนๆต่อไปอนาคตดีแน่นอนนะแบบนี้โอเคแต่ว่าวันนี้เรามาแกะกันเลยดีกว่า อ้าวจะเป็นการ โดนอากาศครั้งแรกในรอบยี่สิบปีหรือเปล่านะครับโอ้โหแน่นมากเพื่อนๆแน่นมาก อื้อหือ แน่นจริงๆนะ อ่าน้องหมุนแล้ววะ อ่ะขออนุญาตแป๊บนึงนะเพื่อน อืม โอ้มาแล้วเพื่อนๆขออภัยด้วยนะครับแน่นจริงๆนะ อ๋อ นี่มาแล้ว โอ้นี่ครับเห็นไหมครับโอ้โหสวยงามมากเลย อ่ะ โอเคครับ โอเคนะ โอ้ด้วยความที่เป็นกระไลทองนะเพื่อนๆอาจจะแสบตานะ โอ้โหเงาวับเลยนะ นี่ครับ อ่าพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับโอ้โหเพื่อนๆดูดิ <laughs> สวยนะครับสวย สวยมาก นะครับ โอ้โหวิบวับวิบวับเลยนะ อ่าองค์นี้สวยงามจริงๆนะครับ โอเคนะ ก็ผิวแบบนี้ผมอ่าท่านโดนอยู่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นอ่าเห็นไหมโอ้โหอันตรายเลยเพื่อนเห็นไหมครับ อันเนี้ยจับโดนนิ้วโป้งไปนิดเดียวเนี่ยขึ้นรอยนิ้วมือแล้วเพื่อนเห็นไหมครับ อ่าจริงนะเนี่ย อ่าเมื่อกี้ไม่มีนะไม่มี เนี่ยเวลาโดนนิ้วโป้งไปนะเพื่อนโอ้โหเป็นไง เนี่ยเป็นรอยนิ้วมือแบบนี้นะเพื่อนอ่าเพื่อนๆถ้ามี พระที่ค่อนข้างมีราคาแล้วผิวสวยแบบนี้นะ ควรใส่ถุงมือหรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นการป้องกันหน้าพระนะเพื่อนๆเห็นไหมครับผิวพระเนี่ยไปเลยนะฮะผิวหน้าพระเนี่ยเห็นไหม โดนอันนี้รอยอัดนิ้วมือผมเนี่ยแหละเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยสวยงามเลยเมื่อกี้จับไปนิดนึงเนี่ยโดนไปเลยใช่ไหมอ่าเนี่ยต้องควรระวังนะครับ อันนี้ก็กรณีศึกษาเลยนะครับ อ่า ใครมีพระที่ผิวเนี่ยน้ำมันน้ำมันแบบเนี้ยมันมันเงาเงาเงี้ยอันตรายมากนะครับสำหรับการโดนนิ้วมือ อ่าเพราะว่าพระที่ไม่มีรอยนิ้วมือเลยกับพระที่มีรอยนิ้วมือแต่ว่าสภาพใกล้เคียงกันเนี่ย ต่างกันเยอะพอสมควรนะเพื่อนๆเขาให้ค่าความเก็บรักษาที่ไม่มีริ้วรอยเลยพวกนี้ มากๆนะครับสำหรับ การประกวดไม่ว่าจะเป็นการประกวดหรือว่าการ เช่าหากันนะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับความสวยงามนะครับ คือถ้ามีสภาพสวยสมบูรณ์เนี่ยราคาก็จะ สูงแบบก้าวกระโดดอย่างเช่นพระเนี่ยสมมตินะเพื่อนๆพระองค์เนี้ย สภาพนี้เลยนะเพื่อนๆอาจจะเป็นประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสภาพเนี้ย อ่า ก็แทบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆ กับพระที่กระไล่หลุดร่อนไปบ้างมีรอยนิ้วมือติดไปบ้างเนี่ย ถ้าสมมตินะสมมตินะอันนี้สมมตินะเพื่อนๆอันนี้ผมก็ไม่ทราบราคาปัจจุบันที่แท้จริงเท่าไหร่นะสมมติว่าองค์นี้พันหนึ่งเนี่ย องค์ที่กระไล่หลุดร่อนหรือว่าอะไรพวกเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณสามถึงสี่ร้อยนะครับห้าร้อยประมาณเนี้ย ถ้ากระไล่หลุดร่อนนะครับมีรอยนิ้วมือนะก็ห้าหกร้อยประมาณเนี้ยก็คือจะต่างกันประมาณหนึ่งเท่าตัวเลยนะครับสูงมากนะฮะ สูงมากนะครับสำหรับพระที่สวยสมบูรณ์แบบกับพระที่มีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับราคาก็จะสูงกัน ครึ่งครึ่งอ่ะครึ่งต่อครึ่งอ่ะเพื่อนเท่านึงอ่ะ ห้าห้าร้อยพันหนึ่งบาทเนี่ยถ้าองค์นี้พันองค์อีกองค์ก็ห้าร้อยนะครับเพราะว่าองค์นี้สมบูรณ์มากเห็นไหมมีผิวน้ำมันก๊าซนะครับ ดูซ่องกับแสงผิวตึงเปี้ยเลยเห็นไหมไม่มีหลุดไม่มีร่อนไม่มีกระเทาะเลยนะ แบบนี้นะครับ เห็นไหมต้องระวังดีๆเห็นไหมครับโอเคครับสำหรับองค์นี้ก็สวยเลยนะ ขออภัยด้วยนะครับถ้า มันสะท้อนแสงนะเพื่อนด้วยความที่เป็นกระไล่ทองนะครับ อ่านี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นรอยอ่าฟ้าๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมรอยนิ้วมือนะครับควรระวังจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปหลายๆองค์นะเนี่ยนิ้วผมเนี่ยแหละเห็นไหมครับ ด้วยความที่พระเนี่ย ไม่โดนอากาศมานานเลยเนี่ยก็คือ ยี่สิบปีอาจจะได้เลยนะครับคือไม่เปิดออกมาโดนเลย เนี่ยแล้วพอเรามาจับเนี่ยผิวเขายังมันอยู่เลยนะครับ ทำให้เนี่ยเกิดรอยนิ้วมือนะอันโอ้อันตรายจริงๆนะครับอ่ะ โอเคเนื้อสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมจนจบเนี่ยวันนี้เราก็ได้ข้อคิดแล้วครับ ควรระวังนะครับสำหรับพระที่ผิวมันเงาแบบนี้ผมก็ระวังเลยนะแต่ว่าก็ยังโดนเลยเห็นไหมเป็นรอยเลยจำจำจำนะครับ ด้านหลังเนี่ยชัดเจนนะครับว่ามีรอยนิ้วมือปรากฏนะเห็นไหม ตรงส่วนนี้นะครับ และส่วนด้านบนเมื่อกี้นี้แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆเราก็เอามาศึกษากันได้นะครับ ก็เป็นกรณีศึกษาเพื่อนๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะถ้าเป็นพระสวยๆเนี่ยการเอามาจับมาโดนมือมาโดนหน้าเหรียญอะไรพวกเนี้ยควรระวังนะครับอย่างองค์เนี้ยกรณีศึกษาเลย นะเป็นพระที่สวยงามอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับมีรอยนิ้วมือเนี่ยเห็นไหม คือไม่ไม่ใช่รอยนิ้วมือของ ธรรมชาติที่เกิดตอนนั้นหรอกเพื่อนๆเมื่อกี้นี้เลยเนี่ย โดนนิ้วมือเมื่อกี้นี้เลยนะครับอ่าแบบนี้เนี่ย อ่าก็ควรระวังนะครับอ่าอันนี้ก็ศึกษากันอ่าไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรองค์นี้ เอามาให้เพื่อนศึกษาด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้ผิดพลาดประการใดพูดจาไม่เหมาะสมขออภัยด้วยนะครับอ่าใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อนๆอ่าขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะ โอเคเพื่อนๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ